ญาติหมอลำเหมือนจังไหนเนาะอันนี้ จะได้จะพากันโลกไปจู้รูปเนี่ย โอ้ยหนาวหนาวบ้าค่ะทุกยูลุมน่ะ หนาวคือทุกหมอลำหนาวบ่เป็นดอกหมอลำบ่มีคน เอ้ยถอดเป็นเจ้าปากก็คนเดียวก็เห็นคน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวสกลนครสวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนข้างหลังเห็นหนูไหมคะ ตั้งหนายังหลายอยู่เด้อพี่ แต่ว่ามันสีดังต้นสีบังทุกนางกรเท่านั้นล่ะเพราะกูบ่เห็นหน้าท่านผู้ชมสูง โอ้ยลมบ่อยๆพัดหน่อยแน่ๆ หนาวจังเลยค่ะ มาเยี่ยมบ้านเราทีไรหนาวหนาวนะคะ พี่กิ่งก็ไม่อยากมาหรอกบ้านนอกเนี่ย นะคะ อะไรก็ไม่รู้ดูสีงามฝนจืดก็จืดแฉะก็แฉะ หง่างง่า ที่เกียดที่ตม เหม็นโคตรจากควย เนี่ยดูนี่ดูนี่นะไงหอมหอม อะไรก็ไม่รู้ถ้าไม่ตีว่ามาเที่ยวงานไม่มาจากเกียก็ได้บ้านนอกเนี่ยเปิดเปิด หากว่าปาก ต้องจอกหลอกแกกแหลกอยู่นั่นแหละ กระเทยไปใส่เบิร์ดน้องมือนี่ ขอเสียงกระเทยได้ไปยังสู บอกนี่สับ นี่กับบ่หลายมันลีหนาวตายแล้วที่กระเทย ศาสนานับมือสวยกระเทยควายนับมือเพ หมดลูกบ่มีแท้ๆจะว่าเพเมมันจังไร แต่หัวทำกับปันนี่กระเทย บ้านใดบ่มีกระเทยถือว่าเฮ้ยเฮ้ยบ่ทันหมู่แต่ยังว่า มาเที่ยวกับหมู่กับมากับหมู่กระเทยนี่แหละค่ะ ฉันเป็นสาวเชียงใหม่นะเจ้า งามก่อเจ้างามก่อ ขอบคุณเจ้างามเต้งามว่างามจนย้อย ที่นอกกินข้าวกับกล้วยมาจากน้อยๆนะงามใหญ่ขึ้นนะเจ้า เออมากับเพื่อนสาวชาวศรีสะเกษจะว่าไปตายเมมาทั้งใดนะเจ้า พูด เออ เพื่อนสาว อยู่ไหนเจ้าเนี่ย ไปโต้ลมหนาวอยู่ฝั่งของหนาตี้ อยู่สวนจ้ะอยู่สวนอยู่สวนเหรอสวนเจ้าวานจ้ะว้าวกู เห็นผีบ้าก็ไหนยางมาทางกูนี่แหละ ก็ได้เนี่ย พี่บ้าเนี่ยลูกหากว่าบ้าเป็นผีบ้า ปะได้แพ้มูจากของ
แห้งสูงแห้งตั้งสูงกว่าแห้งหนาว
หาว่ามันเนี่ยโอ้ยลงสุดกับว่าคุณสาอากาศได้น้อยอีปอบมึง
ไอ้จงหัวก็สิหนาวเลยบ้านเลยบ้านไปนี่ทัศกลเนี่ย
ป้าจะได้จะกล้าดูออกมาหาคนหลวงหลายกว่านี้เอา
เป็น
เพื่อเกรงใจเพื่อจะเมติบ้าเกียรติเพื่อจะเมติ
ไว้
แต่งกายให้มันสุภาพหน่อยสิคะ
บัดลูกผ้าจังไหนก็เบิ่งแน่เปียง
เนี่ย
สุดยาวพี่หอดตุ่มน้องคนนะ
อากว่าไม่กูว่าเสียงจักเมตความเง่ามันน่ะ แต่ว่าความบางของมันนี่สีลอน เห็นว่าใส่สูทพุ่นละ เบิ่งไล่นี่มันคืองูเหลี่ยมกินว่าน้อยแต่ฮะ
รุ่นนี้บ่กินดอกว่าน้อย
กินหยัง
กินแต่หมาไง
ว่าเป็นว่าเมนมูกู
หมูเมืองละนี่แต่ก่อนประทับแต่งหน้าเนาะ
เฮ้ย
ตอนนั้นประทับแต่งหน้าตอนนี้แต่งหน้าแล้ว
อันนี้แต่งแล้วจี
นะ
ว่าแต่งแล้วมาผู้ให้แท้
สงสัยเพจเครื่องสำอาง
อยากมาเบิ่งไกลๆก็น่าหญิง จะมาไกลหลายขจันทีเดีย
หมูได้นี่
กะมูล่ะกูไม่ได้ว่าแม่จะเกียได้ล่ะ อีหยังเป็นโคตรลองงองเลยเงงยุทธภาคนี่
เที่ยว
โอ้ย จะบาคิวตัวอีหักกูว่ามีกาบินคิวจะได้จะกินพื้นที่หน้าผากคักแท้
โอ้ยแต่แรกก็ว่าตั้งใจไปสูงปานนั้นดอก
เป็นเจ้าไหนหลอน
ไปดึงหน้าสองเทือนึง ไปดึงหน้าสองเทือ
ไปดึงนะ
จ้า
แม่เมื่อแค่ที่สามสิบจุงอนผีตีคิว บอกเว้ยผู้ให้บอกปรึกษาหมอพอดขีดหนอก
ร่มบานนี่จะเป็นจังไร
เป็นอย่าง
โอ้ยกับพัดเอาแตะหมอยไว้เลย รู้จักอยู่ว่ามันหนาว
ลมหนาวลมหนาวมันอยู่แต่ฟังหนองหานได้ดีนะ
หนาวคือย่างหาไฟตัวเล็ก
จะไปใกล้ปะนั้น
ว่าใกล้จังไรกูหนาวแม่
มึง ไฟได้นั่นไฟได้นั่น
เออเออเออ
น่ะ
เออ
ไม่ไง
ไฟลวกดี
ไปใกล้ๆไปยี่ปอบมึง
มันหอดอีดีมาได้
เดี๋ยวมานี่ อีหยังวี่บ้าบ้าคือเบ้าตามึงน่ะ
ขนตา
น่ากลัวพยาบาลขนตาถอ ว่าเป็นไส้หงามุ่งจากหน้า ก็ไม่หางปลาคอแห้ง ผมเพื่อนมาจากว่าไม่หมอยหมา ไปหาไม่ก็ไหนแกสิได้ละหญิงแกจะได้สิได้ไม่ละหลอน
ย่าง ย่างไปเรื่อยละ ไม่อยากไปแล้วไปชั่วโมงนี้
กูไปเสียมึงอยู่ศรีสะเกษที่หลีสิ
เจ้า
ศรีสะเกษบ้านเมย์ไม่จะได้จ้างเจ้ามา เจ้ากับเจ้าในบ้านกูพูดตัวน่ะ
ผู้ใส่สัน
ศรีสะเกษ
สี่บ่
ไป
เจ้า เอ้ยพ่อผีสนอกเพื่อนสาวเชียงใหม่
เจ้า เจ้า
บอกให้ถาม
หากความคนเป็นถามต่อกัน
คนเชียงใหม่ผิวขาวคนทุกคนมาจี
ผิวเนียนเจ้า
ขาวแต่ทั้งหน้าหลังเล่แหล่อีบอกมึง
ข้างหลังชัดฉาแป้งไม่ถึงอันเด็ก ถ้ามาเป็นคนศรีสะเกษเธอต้องเล่าสวยได้แน่นอนเป็นบอก
ก็ได้อยู่จ้า
พอได้
ค่ะ
โอ้เจ๊ก็จะเล่าให้พี่น้องฟังจากความในเป็นอย่าง
อยากฟังสิค่ะ
เบ้าสั้นๆบ่ต้องเบ้าเง่าเด้อ
ค่ะ
สั้นๆกระทัดรัดได้ใจความนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว ลมเมมาเองเท
โอ้ย
ฝากภาพดินทอน
เอา เบ้าให้เพิ่นฟังจากความ
อยาก
จะเบ้าเง่าจะเบ้าเง่า
ค่ะ
เบ้าแล้วกับเปะพอ
จ้า
เปะแต่ยังเปะเง่า
ค่ะ
บอกให้เพิ่นฟัง
จ้า
เอกสิได้ชั่วฟังน้ำหูเรื่องน้ำจะเบ้าเง่าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเสียเวลา
นี่แต่กูเอางั้นได้
เอากระเบ้าจะมีผู้ใดนั่งปากเมื่อไร
ที่บอกมึงกูจะว่ามาแล้วกับใครกูเนาะ
เอาเบ้า
น่ะ
กระเบ้า
ตีไป บอกแต่กูว่าเจ้าจะเยี่ยเจ้าของอะนะ
เอาเบ้า
ตรึบ
ยังก่อ
ตรึบ
ตรึบ คำเดียวสั้นๆตรึบ
จ้า
เอาเปได้อหย่างแบบนี้
มือตรึบ แต่กูกับว่าจ้า
นี่ มาตัวพี่ตัวน้องตรึบ ภาษาเขมรแม่มึงสิมีตรึบมันบ่มีแจ็คเกียร์ดอกตัวพี่ตัวน้องจ้ะ อันมาเที่ยวงานนี่มึงสิพากูไปเบิ่งอีหยังก่อ
เอา เขาตาเขาเลือหลายแถวสะกดไม่หอดกินนารีสะดอก เขาว่าไม่หอดกินนารี
อันนั้นเป็นโตแบบไหนกินนาลี่ฮะนะ
ขี่ให้ไหลบุง กูก็บอกให้เห็นให้กันนะละ
แม่มึงคือสิพา
พ่อแม่มันจะขึ้นนกกี่บอก
ขึ้นโลกสิ
เอา
เอาโตหยังสนะ
นกกลุ่มก็นั่นนะ
โอ้ย นกขุมเมมึงสิสีเหลืองสีเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวมามันบอกนี่แหละกินนารี
หยัง
กินนารี
สิ
มันใส่มาถอดรองเท้าที่ซื้อ
โอ้
มาใส่รองเท้ามันพูดยากถูกแบบพวกเนี้ย
สิ นกเตี้ยนกเข็ม มาให้มันบินให้เบิ้ง
หุ่นมาพิวลมเดี๋ยวเนาะ
ขอฝากพระเอกหนุ่มหนึ่งในทีมงานของแก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ พระเอกหนุ่มจากเมืองน้ำดำกาฬสินธุ์ ใหม่สิทธิกร ส่งความสุขให้กับแฟนๆครับกับผลงานเพลงหัวใจเที่ยขา